สวัสดีครับนะครับ วันนี้อยู่ในสวนเกษตรไผ่ภิรมย์พาชมพาเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นการเตรียมเรื่องของสมุนไพรนะครับ ที่ผมมีการจัดการบริหารจัดการสมุนไพรในสวนนะครับ ซึ่งปกติแล้วผมปลูกอยู่หลายสวนในในพื้นที่ในลำปางนะครับ มีที่สาขาปงแสนทองนี้นะครับ แล้วก็ที่ อำเภอแม่ทะนะครับ แล้วก็ที่นิคม แล้วก็ที่ตำบลเสด็จนะครับ มีอยู่ประมาณสี่ที่ด้วยกันนะครับ ปลูกอะไรมั่งครับ วันนี้ที่นี่นะครับ ผมปลูกว่านชักมดลูกครับ มีว่านชักมดลูกนะครับ มีขมิ้นนะครับ นี่เป็นขมิ้นชัน แล้วก็ไพลนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ผมได้เตรียมเพื่อการตากนะครับ ตากแล้วเราเป็น ให้มันแห้งก่อนนะครับ เอาไปทำเป็นอาหารนะครับ ปรุงในเมนูก็ได้นะครับ ก็ขมิ้นแล้วก็จะเป็นบดบดเป็นผงนะครับ ส่วนไพลเราก็จะไปทำเป็นลูกประคบสมุนไพรอบอาบนะครับ แล้วก็ว่านชักมดลูกก็จะไปช่วยเรื่องของ อาสุขภาพอีกด้านหนึ่งนะครับของผู้หญิงนะครับ สมุนไพรนะครับ ต้องปลูกในพื้นที่ที่เป็นอินทรีย์นะครับ เพราะอะไรครับในดินที่มีสารเคมีที่มีการใช้ยาฆ่าหญ้ามันจะปนเปื้อน ก็คือฤทธิ์สมุนไพรเนี่ยเขามีสารพฤกษเคมี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ หรือต้านมะเร็งนะครับ ต้านหลายๆโรคเลยนะครับ เดี๋ยวนี้การแพทย์แผนไทยนะครับ ก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลอย่างมากมายนะครับ ก็มีการเข้าถึงแล้วก็ใช้เป็นนะครับ การใช้สมุนไพรเราต้องเรียนรู้กับมันนะครับ แล้วใช้ให้เป็นนะครับ ภูมิปัญญาดั้งเดิมนะครับ เราไม่พึ่งเรื่องของยามากนักนะครับ เราใช้อาหารเป็นยา สมุนไพรก็คือยา แต่เป็นยาที่ปลอดภัย แต่เราต้องรู้มันนะครับ ว่าเราจะใช้มันยังไงนะครับ การหั่นนะครับ ผมก็จะมีการเตรียมการล้างล้างให้สะอาดเสร็จ แล้วก็มาทำเป็นนะครับ หั่นให้เป็นฝานให้เป็นบางๆลักษณะนี้นะครับ อ่านะครับ ฝานให้บางๆลักษณะนี้นะครับ พอฝานเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปตากนะครับ ตากเราจะมี ตู้อบนะครับ เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เราใช้พลังงานธรรมชาติ เป็นพลังงานสะอาด แล้วก็สามารถนะครับเป็นประโยชน์นะครับ ให้ตัวเราเองนะครับ ที่ผมไม่ใส่แมสวันนี้ต้องขออนุญาตนะครับ เพราะว่าอยู่ในสวนไม่มีใครเลยนะครับ เราอยู่แบบบรรยากาศดีนะครับ อยู่ร่มเงา มีออกซิเจนมากมายนะครับ อยู่แม่น้ำ นะครับลำธารต้นไม้ ใบหญ้า แสงแดด พระอาทิตย์สามารถฆ่าเรื่องของ โควิดได้นะครับ เพราะว่าช่วยในเรื่องของอุณหภูมิที่พอเหมาะนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ไผ่ภิรมย์นะครับ พาชมพาเที่ยว การจัดการสมุนไพรก็ เบื้องต้นก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ